สวัสดีค่ะ โอ้ย โอ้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 ลงยากเด้อบัดนี้เอาเอา ถ่ายบรรยากาศ น้ำทงไฮ่ทงนาให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเด้อ เพื่อพี่น้องอยู่ ทางไกลทาง ต่างประเทศเพิ่นก็สิได้คิดฮอดบ้านฮอดช่องเฮาอยู่ตัว <laughs> เบิ่งความเป็นอยู่แต่ละมื้อละวันพี่น้องเอ้ย น้องสาวเกี่ยวหญ้าเด้บัดนี้ เกี่ยวหญ้าให้ควายเด้บัดนี้ เอาหอยไปใส่ว่าหั่น
ล้อมหัว
ล้อมทางใด
ล้อมโค้ง
โอ้นี่สวนนี่ โอ้โห เอ้ย มีหูมีเงาบ่
นี่อยู่มันหนังน้ำนั่น มันอยู่น้ำมันนั่น
น้ำเงา
เงาไหม
พูดบ่ได้แล้วน้ำเงา คนอีสานบ้านนอกบ้านนาเฮาก็หากิน แมงไม้แมงไหลแหละแมงจีนุ่นแมงกุดจีแมงเง่าล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนลงมาก็สิได้พอได้ หากินหาอยากเก็บเห็ดเก็บหยังได้ป่นได้แกง
อาทิตย์ไปคน
หากินไปมื้อๆไป หากินสืบมื้อไป อยู่แบบสมัยเก่าสมัยโบราณเฮานั่นล่ะ ปู่ย่าพา อยู่พาเป็นมาแต่ใด รุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้ ทำประจำวันจั่งซี้ล่ะ คือเพิ่นพาเฮ็ดมาหั้นน่ะ
โอ้ ถึงยาคู่
โอ้ยมันสั้นเนาะ สั้นปานนี้ขึ้นไปก็ ตกลงมาก็ มันก็น่ะแม่นอิหยังขาวๆแม่นดอกเห็ดบ่
นี่ดอกเห็ด
โอ้ย ดอกเห็ดคันแม่นดอกเห็ดก็เกินไปแล้วเนาะนี่ ใบไม้ขาวๆก็ว่าแต่ดอกเห็ดเบิดนี่เด้ นี่เด้ฮู้แม่เงาดม นี่ เตรียมอยู่ไสล่ะ โอ้ยบางหันก็บ่บอกถือมานำ เดี๋ยวกลับไปเอาใหม่ก่อน อิหยัง เตรียมบ่ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อนมันมีจักฮู้พอกกระเทินบ่ แต่ว่าฮู้นี่มันอยู่หากไม้ นี่ฮู้แมงเงาพี่น้อง บ่มีปัญญาขุดดอกมันหากไม้ หาเสียมมาขุดแมงเม่าก่อนพี่น้อง มาเทื่อได้ไปตื้มกันหมกแมงเม่าก็ได้ หัวกิ๊บโบมคือบ่เห็นจักขวย โอ้ย ขึ้นคู่ขึ้นกันแท้ก็ขึ้นยากดิเออ ยังอึดๆอยู่ โอ้ยเสียมอยู่ไสเนาะ หมด หมดขั้นกัดละย่างไปข้าวเดียวก็ได้ เออม่วง ลูกอยู่ตัวปีนี่ ต้นใดก็พอได้กินอยู่ตัวนี้ อืม หมดขั้นจอ โอ้ยเสียมน้อยๆสิขุดถึงอยู่บ่นี่ หาเสียมใหญ่ๆได้ไหม อุ่น โอ้ยเสียมเหียนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียมแม่ตัวใดขุดได้กันแน่นอนี่ โอ้ย เสียมแต่ละดวงไหม โอ้ย ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ